ฮัลโหลฮัลโหลสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ Niramon in Österreich อีกแล้วนะคะ ในวันนี้มาพบกับนิรมนในมุมที่แปลกไปนะคะ ในวันนี้นิรมนขอรับบทเป็นซอจังกึมนะคะ นะคะอยู่ ขอรับบททำอาหารในวันนี้นิรมนก็จะทำเป็นเมนูกระเพาะปลาซึ่งไม่มีกระเพาะปลานะคะเพราะว่า หาไม่ได้ค่ะ เราก็จะใส่เป็นพวก ผักเป็นเห็ดแล้วก็ใส่เส้นอะไรอย่างนี้แทนนะคะ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปชมกันเลยค่ะ โอเคค่ะ เริ่มกันเลยนะคะ ตอนแรกก็ตั้งน้ำให้เดือดนะคะ ไม่รู้ว่าใช้กี่แก้วก็เติมไปให้ไม่ล้นกระทะค่ะ เตรียมผักชีนะคะ จริงๆต้องใส่รากผักชีแต่ไม่มีก็ใส่มันไปทั้งผักชีค่ะ แล้วก็กระเทียมเท่าไหร่ไม่รู้ประมาณ2อันแล้วก็พึบพับเร็วมากค่ะ ไปล้างเห็ดค่ะ เร็วมากก็คลิปเอานะคะ ล้างเห็ดเสร็จเรียบร้อยนะคะ มาเตรียมเนื้อไก่นะคะ จริงๆต้องใช้เนื้อไก่แบบติดหนังนะคะ จะได้มีความแบบมันๆที่น้ำซุป แต่ว่า ก็ทางเราไม่ชอบกินนะคะ คือเนื้อมนไม่ชอบกินแบบติดหนัง ก็เลยใช้เป็นเนื้ออกไก่นะคะ เสร็จแล้วก็หั่นขิง ลืมใส่ขิงค่ะ ก็เลยหั่นเอาไว้ แล้วก็หั่นเห็ดนะคะ หั่นเยอะมากเลยค่ะ ทีแรกก็ว่าจะไม่ใช้ทั้งหมดค่ะ แต่ว่าซื้อมาแล้วถ้าไม่ใช้ ทำกระเพาะปลาก็ไม่รู้จะไปทำอะไรต่อไปนะคะ เห็ดหอม ก็ search อะไรไม่รู้ค่ะจำไม่ได้ search เวลาต้มไข่ค่ะ อีกหม้อนึงต้มไข่เอาไว้นะคะ แต่ว่า ไม่ได้ถ่ายไม่ได้เช็คกล้องนะคะ มือใหม่หัดถ่ายค่ะ มือใหม่หัดถ่ายก็ถ่ายได้ไม่ค่อยเต็ม ยังคงหั่นเห็ดอยู่อย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ ใกล้จะเสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เอาเห็ดใส่โถเข้าไปเหมือนเดิมนะคะ อันนั้นอะไรอะคะ อันนั้นอ๋อหน่อไม้ หน่อไม้ก็ซื้อแบบเป็นกระป๋องมานะคะ แล้วก็เรามาเช็คซิว่าไก่ที่เราต้มไว้ได้ยัง ยังไม่ค่อยได้นะคะ แดงนิดนึงก็เอาส่วนที่ยังไม่ได้กลับลงไปต้มใหม่ค่ะ ที่ได้แล้วก็แยกออกใส่ถ้วยไว้นะคะ ค่ะ ไก่ได้แล้วก็เอาไก่ออกนะคะ ช้อนเครื่องต้มที่เราใส่ลงไปตอนแรกออกให้หมดนะคะ ใส่เห็ดลงไปค่ะ ใส่เห็ดแล้วก็ใส่หน่อไม้ ไม่รู้จะเอาหน่อไม้ออกจากขวดยังไง ไม่รู้จะใช้ไม่แน่ใจค่ะ ตอนแรกคิดว่าจะใช้แค่ครึ่งหนึ่งก็เลยใช้ไปทั้งหมดเลยค่ะ ไหนๆก็เปิดแล้ว ก็ต้มไปนะคะ ต้มไปแล้วก็ปรุงรสชาติค่ะ ปรุงรสชาติก็ไม่ได้ใส่อะไรมากนะคะกอไปเร็วมากเลยค่ะ น่าจะลืมถ่ายอะค่ะ นึกออกอะค่ะว่าลืมถ่ายตอนใส่อะค่ะ ก็ใส่เป็นพวก ไม่ได้ใส่ซอสหอยนางรม ใส่เป็นซีอิ๊วดำนะคะ ซีอิ๊วขาว แค่นั้นค่ะ แล้วก็เหล้าที่เรามีที่นี่ก็อยู่ประเทศออสเตรียนะคะ จะใช้เป็นชนับนะคะ ชนับใดๆก็ได้ค่ะ ใส่ไปนิดหน่อยค่ะ แล้วก็น้ำตาลนิดหน่อยด้วยค่ะ ตอนนี้ถึงไหนแล้วคะอ๋อตอนนี้กำลังก็ต้มทิ้งไว้นะคะ ใส่แป้งมันเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ไปตำพริกน้ำปลา เอ้ยไม่ใช่พริกน้ำปลาพริกน้ำส้ม คือคลิปจบแล้วแต่ยังพากย์ไม่จบนะคะ ก็ใส่เนื้อไก่ไปเรื่อยๆค่ะ ใส่เนื้อไก่เยอะมากก็จบแล้วค่ะ